สวัสดีครับ PCY Auto Parts ปฐมปอเจริญยนต์เจอกันอีกแล้วนะฮะอันนี้ มีอะไรมาอวดกันอีกแล้ว NPR'09 ตัวใหม่โฉมใหม่นะ ซี่หน้าไม่เหมือนเดิมนะ มันเป็น New NPR นะ แล้วก็เราก็มี Cover ไฟเลี้ยว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ใกล้ๆ เป็นไงฮะงานเรา อันนี้หน้าคุ้นๆนะ คนเก่าแต่หน้าใหม่นะ หน้ารถเราใหม่นะ นะฮะ NPR ตัวนี้สิ่งที่ต่างออกไปจากเดิมก็คือซี่หน้ากระจังนะ ซี่หน้ากระจังเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัว V เห็นไหมสวยขึ้นนะครับ แล้วก็เรามี cover ตรงไฟเลี้ยว นะ แล้วก็ไฟหน้ากันชนเนี่ยมีขอบไฟด้วยเห็นไหม ก็เหมือนเดิมไม่พูดมากมืออาชีพเรามีจริงถูกจริงส่งจริงนะ นอกเหนือจากนี้เนี่ย อะไรปะผุต่างๆ อะไรเราก็มีนะ ไม่ได้มีแค่ของชุบโครเมียมนะฮะ ยังไงก็สั่งสินค้ากันเข้ามาได้เลย นะ ของเขาดีจริงๆนะเนี่ย ก็เห็นกันแล้วเนาะซี่หน้า NPR ตัวใหม่ NK เราก็มีนะฮะ NP NK NLR NMR อะไรเนี่ยมีหมดลองสั่งกันเข้ามาดูได้ตามที่อยู่นี้นะฮะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ดูกันอีกเยอะๆนะ ตอนนี้ก็ไปกันก่อนแล้ว เดี๋ยวต้อง พาไปกินข้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ